แล้วนะผมจะทำกิจกรรมแค่ไปแค่วันที่10นะครับหลังจากนั้นก็จะไม่ทำแล้วนะครับก็คือต่อไปปีหน้ามันเป็นหน้าที่ที่องค์ปู่กับลุงพลจะเดินคู่กันแล้วเพราะว่าปีหน้าคงไม่มีอะไรแล้วคดีก็คงยังเงียบไปหมดแล้ว
ใช่
ถ้าจะอุทธรณ์ก็แค่เขียนอุทธรณ์มันก็ไม่ยากแล้วใช่ไหม
อือฮึ
มันไม่มีการสืบพยานพเยินอะไรไม่มีแล้ว
ใช่
ก็คือทุกอย่างคดีจบเดือนสิงหาใช่ไหมคดีจบเดือนสิงหา แล้วก็ธันวาเราก็ จัดนางรำมาช่วยกันสมโภชองค์ปู่ หลังจากนั้น
ถ่ายรูปตอนคืนให้ลูกดูไงดีแล้ว
เชื่อมืออิสระคันคนจิตจิตเชื่อใจอิสระปะจอย
พรุ่งนี้
ผมคนเดียวทำไม่ได้นะทุกคนต้องช่วยนะครับทุกคนต้องช่วยนะครับ
ได้ทั้งคนเหรอ
ทุกคนต้องช่วยกันนะ ก็ นี่ครับคุณอัศดา อัศวดา อวัสดา <laughs> คุณอวัสดาอันนี้เขาจองมาแล้ว100คนนะครับ100คนนะ
พี่เพิ่งวันนี้พี่เพิ่งมาเหรอคะ
คุณ
เออเพิ่งมาถึง 5 โมงคิดดูสิโอ้
อวัสดาคนสวยนะครับจองมาแล้วนะครับ 100 คน
นั่งรถมาดูสิ ได้พักเนี่ยตอนเนี้ยที่บ้าน
จองด้วยค่ะ
น้อยนา
พี่จันทนาเรามีไลน์กันไหมถ้ามีก็
เพราะแกมาคนเดียวสงสารเนาะ
นี่มาเลยถ้ามีก็
แทนที่จะพาแกมาอยู่เป็นเพื่อนหรือไม่ก็พาไปนอนบ้าน
ทำทุกปีเลยค่ะแอดไหนๆก็ทำแล้ว
มัน ถึงอยู่แล้ว
ก็ถ้าจะทำก็ต้องรอฉลองปีหน้าเลยนะครับ
บรรยากาศเห็นไม่เห็นเป็นยังไง ไปดูแต่ละที
ปีนี้เสร็จแล้วก็รอฉลองปีหน้าอีกทีหนึ่งเลยนะครับผม
เออนี่ก็ต้องมาหาซื้อกินดูสิเวิ้งว้างเรามาคนเดียว
นะฮะ ก็คือ 1,000คนเนี่ยมันไม่ใช่ทั้งหมดนะครับ1,000คนแค่สมทบนะ
เนี่ยมันถ้าสมมติเรามาคนเดียวก็เวิ้งว้างเหมือนกันใครจะเอา
1,000คนนี่แค่สมทบนะครับไม่ใช่ทั้งหมดนะ
ใครมาที่นี่ ต้องอย่างนี้แหละ ไม่ได้มันต้อง
น้องพัดน่ารักค่ะ
ไม่มีอะไร
ว้าวน้องพัดน่ารักที่สุดเลยน้องพัดฮะน้องพัด100คนนะครับ
ต้อง ใส่ เออไปถาม
แล้วก
เออทำไม่ได้
็ นี่
ไปทำให้ เราจะได้ไม่ต้องวิ่งไปกินอะไร
ป้าเล็ก 33คนนะครับผม
ที่จริงก็เอาลูก
ป้าเล็ก33คนแล้วก็ท่านอื่นๆอีก5คน10คนยังไม่ได้ลงบัญชีให้นะครับผม องค์ปู่ปริจิตไม่ให้คุณอิสระไปไหนต้องอยู่ <laughs> ไม่ได้ไปไหน <laughs> แต่ว่าอย่าลืมว่าประวัติศาสตร์เนี่ยประวัติศาสตร์เราทำแล้วเพื่อที่จะให้เขาอยู่
อันนี้น้ำคนอื่นเนี่ย ใช่ใส่ตู้เย็นเขายังไม่เปิดเลยจากดูแล
นะครับ
เดี๋ยวข้าวมาค่อยเอาเย็นๆมา
สถิติเราทำไว้คาไว้นะครับสถิติเราทำค้างไว้นะครับ ถ้าวันที่16นี้ มีรางวัลใหญ่ขึ้นมาก็ไม่น่าจะอยู่ที่1,000คนนะครับมันไม่น่าจะอยู่ที่1,000คน
อ่าถูกต้อง
จะเอ๋เลข6ตัวเรียงกันตามเลขกองสลากเลยอย่างเงี้ย <coughs> มันไม่อยู่ที่1,000คนแล้วครับ นะ พี่ปานีสวัสดีนะครับ พี่ สุขานเอ้ย ใครนะ คำนวณนะครับผมแม่น้อยแม่น้อยแม่น้อยแม่น้องเหมยโสพินเซียวมี่สวัสดีนะครับความศรัทธาทำให้เราตั้งใจที่จะทำค่ะทุกท่าน แล้วอีกอย่างหนึ่งนะครับ ก็ฝากไปถึง คนบางคนบางจำพวกด้วยนะครับที่เอาเงิน เขาเรียกอะไร FC เหมือนอย่างเงี้ย FC พอเนี่ย ให้เงินมาจ้างนางรำให้เงินมาซื้อของไปแจกให้โน่นให้นี่นะครับ อยากทำก็ทำไปไม่ต้องแซะคนอื่นนะครับอยากทำก็ทำไปแล้วก็ ทางที่ดีนะเอ่ยชื่อเจ้าของเงินเขาด้วยนะ เอ่ยชื่อเจ้าของเงินเขาด้วยนะทางที่ดีนะอย่าเอามาบอกว่าเฮ้ย เงินกูอย่านะอย่า <laughs> เขารู้ว่าเงินใครนะฮะ300 ยูโรเขารู้เงินใครนะครับ ก็พยายามอันนี้ด้วยครับไม่ต้องไปแซะนะ ไม่ต้องไปแซะนะครับไม่ต้องไปแซะ นะ ไม่ต้องไปแซะเขา เรื่องมันผ่านไปแล้วก็ให้มันผ่านไปนะไม่ต้องแซะนะครับผมนะ แล้วก็ใครให้เงินมาก็เอ่ยชื่อเขาด้วยเอ่ยชื่อเจ้าของเงินเขาด้วยเจ้าของเงินเขาจะได้ภูมิใจแต่ของเราเอ่ยไม่ไหวมันเยอะ <laughs> ของเราเกือบ200คนนะเอ่ยไม่ไหว <laughs> ไม่ใช่คนเดียวนะไม่ใช่คนเดียว <laughs> 1,000 คนเยอะไปไหมคะขนาด599ยังเกือบเต็มลานองค์ปู่อลังการมากขอชื่นชม
ยังเหลืออยู่ฝั่งนี้ยังว่างอยู่
พี่ สนาเหรอมันไม่เกี่ยวครับ ที่นี่ลำได้สูงสุดที่ 2,000 คนนะที่นี่นะลำได้สูงสุดที่ 2,000 คนนะครับผม
เดี๋ยวก็มา 2,000 คนแหละ
ก็ถ้าเกิดป้าแตนจัดมา1,000 คนเราร่วมอีก1,000 คนก็เป็น 2,000 แล้วไง
โอ้ยตอนนี้มึงเรียกบือลือเรื่องเลยตอนนี้
ใช่ไหม แล้วคราวนี้จะมีคนอันนี้ไหม
กอกเต้นได้จำปาดงแตกเลย